สวัสดีครับวันนี้มาเจอเราอีกแล้ว เจอริชาร์ดวันนี้เราจะ present หลังคา EKO Top สิ่งที่เราผลิตในประเทศในโรงงานของเรานะครับนี่ความสวยงาม หลังคา EKO Top เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตมา 20 กว่าปีแล้ว อันนี้สำหรับใส่รถ FORD Ranger Next Gen รุ่นใหม่ดูความสวยงามทั้งหมดนะอย่างนี้ตรงนี้ ดูใกล้ๆนี้ curve เรารับ curve ให้สวยงามเลยตัวของ body รถนะเอ๊ะฝั่งนี้เป็นฝั่งบานเลื่อน ที่ไปยุโรปนะ มีที่ แข็งของเราคือช่องน้ำออกข้างนอก ของเรามีสปอยเลอร์ในตัว ตัวนี้นะสปอยเลอร์สวยงาม แล้วก็ curve ของเราเนี่ย ฝาท้ายของเราเราก็ปี้ขอบกระบะของไอ้ Next Gen ที่เป็นสปอยเลอร์เลยนะครับตรงนี้ดูตรงนี้สวยงามเข้ามาใกล้ๆ เนี่ยเรา ตาม curve ของฝาท้ายเลย นะนี่อย่างสวยงามและที่สำคัญของเราคือนี้ รายละเอียดที่เราทำส่งออกนะอาชีพเราทำส่งออกตอนนี้มือจับของเรา มีฝาปิด กันฝุ่นกันน้ำกันหิมะกันน้ำแข็ง นะเราคิดไปไกลๆมี O-ring ด้วยเนี่ย หลังคาของเราสวยงาม ดูทางนี้ครับต่อมา ทางนี้จะมี เขาเรียก lift up หน้าต่าง เปิดได้ อย่างนี้ เปิดสูงเปิดกว้าง เพื่ออะไรเพื่อหยิบของข้างในได้ไม่ต้องไปปีนเพราะฝรั่งไม่ปีนเข้าในกระบะนะครับเขา หยิบของถึงเราเปิดได้อย่างนี้และสาสำคัญคือเราเปิดประตูหน้าต่างของเราสูงมากเพื่อ เวลาเขาไม่ชนนะเพราะฝรั่งตัว1.80 เมตรกว่า2เมตร90ก็จะชนนะนี่คือความออกการออกแบบที่ให้มันสมบูรณ์แบบสำหรับฝรั่งเพราะเราทำรุ่นส่งออกนะ นี่ต่อมา ฝาท้าย เปิดมาปุ๊บ จะมีเฟรมไฟเบอร์ตัวนี้นะเนี่ยที่เรากระแทกได้ไม่กลัวแตกนะ หลังคาคู่แข่งระวังหน่อยนะของเราไม่แตกนะ คุณกระแทกเท่าไหร่ก็ไม่พังนะต่อมานี่นะมีเฟรมไฟเบอร์และมีกรล็อก3ชั้นนะ3 stroke ดูให้ดี1 2 3เนี่ยเห็นป่ะ1 2 3เนี่ยของเราทำอะไรเราไม่ใช่เป็นสลักของเราเป็นการล็อกนะล็อกตรงนี้ นะมือจับการล็อกประตูฝาท้ายแต่ว่าเวลาล็อกไปแล้วมันติดตลอดนะคือไม่ใช่เป็นสลักเข้าอย่างนี้ ติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรเงี้ยเราปิดตลอดนะดูข้างในเปิดฝาท้ายมา ของเรามีไฟเก๋งเอามาใกล้ๆหน่อย นี่ หลังคาเราบุนี่เป็นสเปคของยุโรปของอังกฤษ <coughs> เขาเอาหนังสอง หนังเทียม two-tone มีข้างในนี้สีขาวสี อ่อนกว่าข้างๆนะครับ นี่นะจะมีอย่างสวยงามของเราใช้ระบบยึด clamp ตรงนี้นะ <coughs> นี่มี6ตัว ข้างละ3ทำให้มันแข็งแรง แล้ว เราไม่ไปไหนเราเบรกแรงๆก็ไม่ชนและต่อมาสำคัญสำหรับรุ่นสปอร์ตรุ่น X Sport คือ นี่เป็นรุ่นสเปคอังกฤษเขาจะมีบานเลื่อนข้างหน้าข้างหน้าของหลังคาเขาเราจะปิดไม่ใช่เหมือนของไทยที่มันเปิด โบเลยใช้วิธีเพลงตอนนี้เราใช้ข้างหน้ามันปิดคือมันปิดทั้ง3ทั้ง4ด้านนะครับ นี่อันนี้คือหลังคา EKO Top ของเรา ต่อมา เราผลิตเครื่องสินค้าต่อคือตรงนี้ นี่เขาเรียกว่าลิ้นชักของ Avenger นะ Eco มีลิ้นชักเข้าไปข้างใน เป็นอลูมิเนียมแล้วก็เป็นเหล็กจะมีทั้งสองเหล็กหรืออลูมิเนียมแล้วแต่งบประมาณที่คุณมีครับ รับได้ และนี้ ข้างบนนี้รับน้ำหนักได้500กิโล นะครับแต่วางของนี่รุ่นหล่อคือรุ่นอลูมิเนียม สูง25เซน250มิล ลึก 1,400 มิลนะสำหรับ4ประตู นะครับนี่หลักคือสินค้าของเราแล้วเราจะมีหลายรุ่นที่จะโชว์ให้ต่อมาก็จะมีความสูง25เซน คูณ 1,400 จะเป็นเหล็กเดี๋ยวอีกหนึ่งวิดีโอต่อมาครับบ๊ายบายเจอแล้วอย่าลืมเหมือนเดิมคือ like share แล้วก็ subscribe เจอกันใหม่บ๊ายบาย peace.